5เช้าข่าวดีเช้านี้เราเดินทางมาช่วยเหลือครอบครัวครอบครัวหนึ่งหลังจากที่ผมได้รับอีเมลจากผู้ชมรายการ 5เช้าข่าวดีของเรานะครับอีเมลฉบับนี้เขียนไว้แบบนี้ครับบอกว่าเขาเนี่ยสงสารเด็กผู้ชายคนหนึ่งครับเพราะว่าต้อง drop เรียนเพื่อที่จะหาเงินมาช่วยรักษาพ่อแม่ที่ป่วยหนักทั้งสองคนนะครับป่วยหนักทั้งพ่อและแม่ถือเป็นเรื่องราวของลูกกตัญญูที่น่าชื่นชมในยุคสมัยนี้นะครับเดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะครับเริ่มต้นจากเด็กชายคนนี้ครับเด็กชายคนนี้ชื่อเอิร์ธนะครับอิทธิเดชสุขมัยนะครับถัดมาคุณพ่อนายอนุกูลสุขมัยและคุณแม่นะครับนางดวนเด่นพิมพ์สุขนะครับสวัสดีทั้ง3ท่านนะครับ สวัสดีนะครับ ผมขอ เล่าเรื่องราวคร่าวๆก่อนนะครับเริ่มต้นจากครอบครัวนี้เนี่ยคุณพ่อที่เห็นนอนอยู่ตรงนี้นะครับคุณพ่ออนุกูลสุขมัยเนี่ยป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูงเลือดออกในโพรงสมองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มา4เดือนแล้วนะครับเป็นโรคที่กระทันหันเพราะว่าก่อนหน้านี้ 5-6 เดือนที่แล้วเนี่ยอาการยังเป็นปกติทุกอย่างส่วนคุณแม่ที่นั่งติดกับผมคุณแม่ดวงเด่นเนี่ยพิการมา16ปีแล้วหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุ คุณแม่ครับเล่าอาการของคุณแม่ให้ฟังก่อนว่าตอนนี้เนี่ยหนักแค่ไหนบ้างแล้วก็ตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ตอนนั้นไป เพื่อนกลับมาจากเมืองนอกพาไปเที่ยวก็เลยพาไปกินข้าวก็เลยตอนช่วงประมาณตี 3ประสบอุบัติเหตุ
อืม
รถคว่ำ
ครับ
ตรงแยกคปอ
ครับ อืม
ก็เลย ไม่รับรู้อะไรเลยหมอบอกว่าพิการ
ครับ
มา 80% แล้วก็เลยมาแฟนมาดูแลตลอดก็เลยช่วยเหลือตัวเองได้
อืม คือครอบครัวนี้มี3คนตอนนั้นคุณแม่นี่มีน้องเอิร์ธนี่
ค่ะ มีน้องเอิร์ธได้เดือนท้องได้เดือนหนึ่งค่ะ
ท้องได้เดือนเดียว
ท้องได้เดือนเดียว
อืม
แต่ลูกไม่พิการแต่แม่พิการค่ะ
ครับ อืมตัวคุณแม่ก็พิการแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีสามี
ค่ะ สามีดูแลอยู่
ครับ
ตอนนั้นสามีก็ทำงานแล้วก็ดูแลหนูอยู่
อืมอืม
หาหลักของครอบครัวคนเดียว
ครับ
ที่ดูแล
มีสามีเป็นแกนหลักของครอบครัว
แกนหลักของครอบครัว
อืม
ค่ะ
ก็หาเลี้ยงดูครอบครัวมาได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
ครับผมอ้าวหลังจากนั้นเป็นต้นมาผ่านมา 15-16 ปี
ค่ะ
ก็ประคองตัวเองประคองครอบครัวมาได้เกิดอะไรขึ้นกับสามีนะครับคุณแม่ครับ
ค่ะ เขาเป็นความดันสูงแล้วก็ขาดยา คือไปซื้อยาทาน ช่วงนั้นร้านปิด
ครับ
ร้านปิดที่ หลังจากน้ำท่วมอ่ะไปซื้อยาทานมาตลอด และนี้ช่วงนั้นร้านหมอปิด3 วันก็เลยไม่ได้ไปซื้อ พออยู่มาช่วงนั้นงานที่โรงแรมมัน คือว่างานยุ่งอะค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ทานยาเขาเป็นแผลในกระเพาะด้วย
อืม
ไม่ได้ทานยาความดันขาดมาแค่อาทิตย์เดียว
ครับ
แล้วก็มีอาการที่ว่าปวดหัวอาเจียนรุนแรง
อืม
ก็เลยหมอบอกว่าเข้าโรงพยาบาลเลยน็อกอะค่ะ
อืม
ปวดหัวอย่างรุนแรงเขาบอกว่าปวดหัวอาเจียนนี่คือเขาเป็นบ่อย
อืม
เพราะนึกว่าเป็นแค่ว่าแผลในกระเพาะที่แท้
อืม
หมอบอกเป็นเลือดออกในโพรงสมอง
อืมอืม
เส้นเลือดแตกในโพรงสมองอะค่ะ
ครับ
ก็เลยพิการมา
อืม
เป็นอีกคนนึงเสาหลักของครอบครัว
ก็เลย ทรุดหนักเลย
ทรุดหนัก ทีแรกหมอบอกว่าไม่รอด เพราะว่า อาการเขาหนักอะค่ะ
ครับ
เพราะเขาไม่รับรู้อะไรเลย ใส่สาย ท่อออกใส่สายเครื่องช่วยหายใจทุกอย่าง
ครับ
เจาะเลือดออกโพรงสมอง
อืม สภาพตอนนี้คุณพ่อก็ยังการรับรู้ก็ยังไม่เต็มที่
ยังค่ะ ไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่
ครับ
สมองยังไม่ค่อยรู้ แล้วก็พิการครึ่งหนึ่งซีกขวา
อืม
อ่อนแรง
ครับครับขานี่ตีบอย่างเห็นได้ชัด
ขา ค่ะ
ครับ
ผอมลง
ครับ อาการที่เห็นนี่กระทันหันมากเพราะว่าก่อนหน้านี้5-6เดือนที่แล้วนี่ยังเป็นปกติเลย
เป็นปกติค่ะเดินได้
มีเรี่ยวแรงทำงานเป็นปกติ
ค่ะ เดินได้
อืม เริ่มต้นจากที่ขาดยา
เขา ขาดยา
ครับ
แล้วก็ ไม่ได้ทานยาต่อเนื่อง
ครับ อืมครับผมอันนี้ก็เป็น เรื่องราวของคุณพ่อคุณแม่ไม่สามารถ
ค่ะ
ทำงานได้เลย
ค่ะ ไม่สามารถเป็นคนพิการอีกคนหนึ่งในครอบครัวเลยเป็นพ่อกับแม่พิการทั้งคู่
อืม อืม ครับ
ลูกเลยออกมาหาเลี้ยงครอบครัว
ครับมาคุยกับเอิร์ธนะครับลูกกตัญญูกันบ้างนะครับเอิร์ธสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับอ้าวตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพอทราบข่าวเนี่ยตกใจไหมครับตอนนั้น
ตกใจมากเลยครับ
อืม
พ่อเขาเข้าโรงพยาบาลผมก็รีบไปครับ
ครับ อืม เราก็ไปเยี่ยมพ่อ
ครับ
ครับผมแล้ว เป็นยังไงบ้างเราคิดหนักไหมตัดสินใจตอนไหนว่าสุดท้ายเนี่ยต้อง drop เรียนแล้วก็ออกมาทำงานนะครับ
อ๋อ มัน รายได้ไม่มีครับ
อืม ได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่ไหม
ได้คุยกับแม่
คุยกับแม่
แม่บอกให้ drop เรียนไว้ก่อน
อืม อืมก็เลยตัดสินใจ
ครับ
drop เรียน
ครับ
แล้ว drop เรียนออกไปนี่ทำงานอะไรครับตอนนี้
ก็เซเว่นครับ
พนักงานเซเว่น ได้เงินไหม
ได้ครับ
ได้เงินยังไงบ้างครับวันละเท่าไหร่กี่บาทครับ
ก็ขั้นต่ำวันละ300
ขั้นต่ำวันละ300
ครับ
300บาทต่อวันทำงานวันละสัปดาห์ละกี่วันครับ
6 วันครับ
6วัน
หยุดวันหนึ่ง
หยุดวันหนึ่งแล้วเงินพอไหมที่เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงดูครอบครัวตอนนี้อะครับ
ไม่พอครับ
อืมต้องมีค่ายาด้วย
ครับ
อืม ครับผม อืมแล้วทุกวันนี้นี่นอกจากที่ออกไปทำงานแล้วกลับมาที่บ้านนี่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ยังไงบ้างครับ
ก็ต้อง เปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อทำอะไรครับ
อืม เปลี่ยนแพมเพิร์สให้พ่อด้วย
ครับ
ทำอะไรอีกเล่าให้พี่ฟังหน่อย
ก็อุ้มพ่อเขาขึ้นเตียงครับ
อืม วินาทีที่ต้องไปบอกลูกชายว่า อาจจะต้อง drop เรียนแล้วเนี่ยเราเสียใจไหมครับ
ค่ะ ก็เสียใจลูกบอกแม่หนูอยากเรียน
อืม
แต่เพื่อพ่อเพื่อแม่ ก็ต้องทำงานหาเลี้ยง
อืม
ให้พ่อกับแม่มีกินมีใช้ไป
ครับ
เงินเดือนให้หมดไม่เคยเกเร
อืม
ให้พ่อให้แม่ทุกวัน เงินเดือนออกมา
อืม
ให้ หมดเลยไม่เคยเก็บไว้เลยค่ะ
อืม
นอกจากเอาไปทำงานแต่ละวัน
อืม
ไม่เคยได้ไปเที่ยวไหน หาซื้อของมาให้แม่กับพ่อกินทุกวันตอนกลางคืน
อืม ครับ
กลับจากทำงานเที่ยงคืนตีหนึ่ง
ครับ
เข้าบ่ายเลิกเที่ยงคืนตีหนึ่งทุกวัน
อืม คือทำอยู่2อย่างคือไปทำงานที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับอยู่ที่บ้านดูแลพ่อแม่
เซเว่น อยู่ที่บ้านดูแลพ่อแม่
ทั้งชีวิตมีแค่นี้
ค่ะ
สำหรับเด็กวัย16ปี
ค่ะ
อืม
ไม่เคยได้ไปไหนกับเขาเลย
ครับ อืม อืม
เช้าก็ไปเอาถั่วงอกมาให้แม่รับจ้างเด็ด ตอน6 โมงเช้า ไปเอาถั่วงอกมา แล้วก็มานอนต่อ บ่ายก็ไปทำงานอุ้มพ่อ บางที อุ้มพ่อขึ้นเพราะพ่อชอบนอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วอุ้มขึ้นเตียงขึ้นไปให้สูงกินข้าว
อืม ครับผม ช่วงเวลา4เดือนที่ยากลำบากเนี่ยเคยเห็นเอิร์ธ ร้องไห้ท้อแท้ไหมครับ
เคยค่ะเขาเหนื่อยงานแล้วเขาก็ พ่ออีก เพราะพ่อเขาก็เหนื่อยอ่ะอุ้มพ่อบางทีเขาเหนื่อยงานมาแล้วก็ไม่ได้นอนบางทีพ่อ หนักไหนจะแม่อีกบางทีแม่ไม่สบายแม่ก็บางทีเข้าโรงพยาบาลเป็นโรคภูมิแพ้โรคหอบบางทีเหนื่อยมากก็หอบขึ้น
อืม อืม
หายใจไม่ค่อยออก บางทีเขาก็รับภาระคนเดียวคือเขาหนัก
ที่เห็นเขาท้อแท้นี่เห็นเขาทำอะไรอยู่เขายังไง
เขาเหนื่อยแต่เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด เขาเหนื่อยเขาบอกขอให้พ่อแม่ ให้พ่อหายหนูก็พอใจแล้ว
แต่คุณแม่เห็นเลยว่าเขาท้อแท้เขาเหนื่อย
เขาเหนื่อยเขาก็สู้ชีวิตทุกวันนี้เขาสู้ชีวิต
อืม ครับ
เขาบอกเขา ทุกวันนี้งานก็ไม่ค่อยได้หยุด
ครับ
เพื่อที่จะได้เงินมาได้เยอะๆมาให้พ่อให้แม่
อืม อืม
ทำโอวันหยุดก็ต้องไปทำโอ ค่ะ
อืม รักลูกคนนี้แค่ไหนครับ
รักมากค่ะเขาเป็นลูกที่ดีมาก เขาให้ทุกอย่างไม่เคยเกเร ถึงลูกบอกแม่หนูอยากเรียนแต่ก็บอก เดี๋ยวเราค่อยนั่นลูกอดทนอีกหน่อยเดี๋ยวพ่อก็อาจจะดีขึ้น มีมืดก็มีสว่าง
อืม
มันถึงไม่แย่กับ ทุกคนไปหรอกลูกครอบครัวเรา เดี๋ยวก็ดีขึ้นลูก ลำบากก็ต้องสู้
ทุกวันนี้อายุ16ปีเพื่อนๆเราอายุ16ก็คือออกไปเรียนสนุกสนานกับเพื่อนแต่ว่าตัวเองเนี่ย
ครับ
drop เรียนไว้แล้วก็ต้องมาทำงานแทบจะทุกวัน
ครับ
รู้สึกท้อแท้ไหมครับ
ไม่ท้อแท้ครับ
อืม
สู้
สู้
ครับ
อืม ให้กำลังใจตัวเองยังไงบ้างครับ
ทำงานนะเลี้ยงดูเลี้ยงพ่อแม่ครับ
อืม อืมอยากกลับไปเรียนไหมตอนนี้
อยากกลับไปเรียน
อืม drop เรียนมานานยังครับเนี่ย
ตั้งแต่พ่อป่วยประมาณ4 เดือน5 เดือนได้
ก็ตั้งแต่พ่อป่วยก็ drop ทันทีเลย4-5 เดือนแล้วอยากกลับไปเรียน อืมคิดถึงอะไรในโรงเรียนที่สุดครับ
คิดถึงก็เพื่อนๆ ครับ
อืม อืมครับผมในใจคิดเตรียมใจเอาไหมว่าถ้าสุดท้ายเราไม่ได้กลับไปเรียนเนี่ยไม่ได้กลับไปเจอเพื่อนๆเนี่ยวางแผนอนาคตไว้ยังไงจะทำงานอะไรยังไงต่อไปอะครับ
อ๋อก็จะทำงานแล้วจะไปเรียน น่าจะไปเรียนศึกษาผู้ใหญ่
เรียนศึกษาผู้ใหญ่ อืมแล้วจะทำงานอะไรครับ
ยังไม่รู้เลยครับ
อืมยังไม่รู้
ครับ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือเป็นพนักงาน
ครับ
7-Eleven
ครับ
อืมครับผมเอิร์ธรู้ไหมว่าสิ่งที่เอิร์ธทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมาก
ครับ
เป็นลูกกตัญญู รู้ไหมว่าเราเนี่ย เป็นเด็กกตัญญูอะครับ
ครับ
อืม รักคุณพ่อคุณแม่แค่ไหนครับ
รักมากไหมล่ะ
รักมาก
รักมากอืมพูดไม่เก่ง
ครับ
แต่ว่าเราทำทุกวันอยู่แล้วอืมเคยมีคิดบ้างไหมว่า เหนื่อยมากท้อมาก ไม่ไหวแล้ว อยากจะทิ้งพ่อแม่ไปแล้วไปอยู่ที่อื่นไปได้ไปเรียนหนังสือจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของเราเคยคิดบ้างไหม
ไม่เคยครับ
ไม่มีนะ อืม ไม่เคยคิดแม้แต่แวบเดียว คิดแต่จะดูแลพ่อแม่ อืมอ้าวพี่ก็เป็นกำลังใจให้เอิร์ธนะครับ นี่คือตัวอย่างของคนดีนะครับกับเอิร์ธลูกกตัญญูนะครับกับครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่ดีนะครับอยู่ด้วยกันให้กำลังใจกันแม้ว่าจะผ่านพ้นช่วงที่ยากลำบากมาสาหัสแค่ไหนนะครับหลังจากนี้ก็ขอให้อดทนทำความดีต่อไปความกตัญญูจะตอบแทนเอิร์ธและครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับ5เช้าข่าวดีเราก็พยายามทำหน้าที่เป็นสื่อกลางนะครับนำความช่วยเหลือมาช่วยครอบครัวของเอิร์ธเด็กกตัญญูคนนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับขอบคุณทั้ง3ท่านมากๆนะครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือเรื่องราวช่วงเชิญมาคุยนะครับช่วงหน้าติดตามสาระดีๆจาก5เช้าข่าวดีกันต่อครับ